เฮ้ย ตัวอะไรนะ
เฮ้ย น่าคุณน่ะ
เฮ้ย นี่มัน
aeiou นี่
กฎก็คือทุกท่านสามารถเดินหน้าขึ้นมาได้เมื่อเด็กน้อยหันหลังและร้อง aeiou
aeiou.
หัวสีน้ำเงินชี้ไปที่ใครอ่ะ คนนั้นอ่ะ ได้กินนะ
มาเลย พี่อะได้กินตลอดชัวร์
ขี้โม้อ่ะพี่ชิว น้องตั้งหาก
มามามาไม่ต้องเถียงกัน หมุนเลยชิต้า
ทางนี้ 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 โอ้ เกือบได้กินละ หันไปทางน้องเฉย
เย้ ได้กินแล้ว เป็นไงพี่ชิว
เออน่ะ ตาหน้าพี่ได้กินแน่
มามาเขาหมุนบ้าง
ทางนี้ ทางนี้ หันมา หันมา
อ้าว เซต นี่ มามามาต่อต่อต่อ
ไหนไหน พี่หมูว่างดิ หันมา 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 หันมา
อ้าว เขาได้กินแล้ว อร่อย
โอ้ ทุกคนได้กินหมดเลยอ่ะ แต่นะพี่ได้กินแน่ๆ ทางนี้ หันมา หันมา โห ไม่ได้กินเลย ตาเนี้ยต้องได้แล้วแหละ ทางนี้ทางนี้ ทางนี้แล้วหันมาหันมา หันมา เฮ้ยหันมาทางนี้ หันมาหันมาหันมา เย้ ได้กินแล้วเย้ ขนมขนม
อ่ะพี่ชิวขนม
เฮ้ยเอ้า ไม่เหลือแล้วว่ะ
หมดแล้วเหรอพี่ชิว
ฮึสมน้ำหน้าอดเลย
เอ้าก็ช่วยไม่ได้ดวงไม่ดีเองอะ
โห ดังที่ก็อด ชัวร์จริงๆวันนี้ให้แม่ซื้อให้ใหม่ดีกว่า แม่ไหนอะ
แม่เหรอช่วงนี้อ่ะติด Squid Game อ่ะดูหนังอยู่ในบ้านนู่น
เกม aeiou ไปชวนเด็กๆเล่นดีกว่า
รอบเนี้ยเอาใหม่พี่อะต้องได้กินแน่ๆ
ก็มาดิเดี๋ยวรอบเนี้ยก็อดกินอีกหรอก
เดี๋ยวก็ผมกินอีกหรอก
ใช่
เฮ้ยตัวอะไรนะ
เฮ้ย น่าคุณน่ะ
เฮ้ย นี่มัน
aeiou นี่
ใช่ แม่จะชวนพวกเราไปเล่นเกม
ฮะอะไรของแม่เนี่ยเล่นเกม aeiou เนี่ยนะ
แม่ดูหนังมากไปหรือเปล่า
เออดูแล้วอินนะดิไปเล่นเกมกันอยากเล่น
แม่แต่งตัวอะไรของแม่อะในหนังอะไม่ได้แต่งแบบนี้นะ
ใช่เขาไม่ได้แต่งตัวกันอย่างนี้นะแล้วแม่ถือปืนมาทำไมเนี่ย
ก็เสื้อผ้ามันหาได้แค่นี้ก็เอามาใส่ก่อนเพราะอยากเล่นแล้วส่วนถือปืนมาทำไมอะเหรอก็ในเรื่องอะเวลาใครเล่นเกมอะแล้วกระดุกกระดิกอะก็โดนยิงไงฟิว
เวรกรรมไม่น่าแนะนำให้แม่ดูเลย
โอ้ตอนแรกก็ว่าเดี๋ยวพวกเราดูอะไรกัน ตอนนี้ดิติดหนึบเลยไม่พออีกอินเข้าไปอีก
อินเกิน
โอ้โห ขนาดชุดไม่พร้อมนะเนี่ยยังจะพยายามอีกแม่เรา
ก็พวกเราแหละให้แม่ดูดูสิแม่เลยดูแล้วติดเลยไปเล่นเกมกัน
แม่ไม่เอาอ่ะเราไม่เล่นอ่ะ
ใช่แม่พวกเราเล่นเกมนี้อยู่มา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 เล่นต่อเล่นต่อ
ต่อดีกว่า
ไม่เราต้องได้กิน
มั่วพี่ต่างหาก
พี่อย่ามั่วเด้
มามามา
เอ้าไม่มีใครเล่นกับแม่เลยเหรอ อ๋อ เออแม่ว่าถ้าใครเล่นกับแม่ใครเป็นผู้ชนะจะได้เงินรางวัล1,000
ฮะ1,000ใครไม่เล่นก็โง่เลยเล่นเล่นเล่นแม่
ฮะ อะไรนะ1,000เลยเหรอเล่นเล่นเล่น
โหทุกคนอ่ะเห็นแก่เงิน แม่เล่นด้วย
แม่พ่อแม่เอาเงินไปล่อหน่อยอ่ะไวกันเลยนะ
แหมว่าแต่พวกพี่อ่ะก็ยังอย่างไวเลยนะ
นั่นดิรู้เป็นคนแรกเลยอ่ะ
นั่นดิไวอย่างกับเดอะแฟลชเลยอ่ะ
แล้วเราอ่ะมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ป่ะแม่เล่นกัน
แม่
ไปไปไป
แม่เล่นที่ไหนอ่ะ
ใช่
โอ๊ยไม่เล่นเหล้ามืดเหล้าพวกเราอะลีลาเดี๋ยวค่อยเล่นพรุ่งนี้ละกันไปแล้ว
โอ้ค่อยเล่นพรุ่งนี้แล้วกัน
ต้องรอถึงพรุ่งนี้เลยเหรอ
โอ้ ไม่น่าลีลาเลยอ่ะ โอ้